สวัสดีครับ กลับมาพบกับทีเด็ดในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วิเคราะห์บอลวันนี้จะคัดทีเด็ดบอลเต็งเน้นๆนะครับไว้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่ด้วยกันนะครับ จะเป็นฟุตบอลลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ จะเป็นคู่ระหว่างเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ พบกับทีมเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันในเวลา สามทุ่มตรงนะครับ เจ้าบ้านเชฟยูนะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ และฤดูกาลนี้ตกชั้นลงมาในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับอยู่ในลีกวันอังกฤษเพิ่งขึ้นชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้นะครับมาแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับหมายความว่าในเรื่องของมาตรฐานทีมนะครับทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟยูนะครับจะดูเหนือกว่ามากเลยนะครับนัดนี้ได้เล่นในบ้านนะครับปัจจุบันนะครับอยู่อันดับหกของตารางฟอร์มหกนัดล่าสุดฟอร์มดีนะครับชนะสามเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งส่วนทางฝั่งทีมเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับปัจจุบันนะครับอยู่อันดับแปดของตารางฟอร์มหกนัดล่าสุดก็ฟอร์มดีนะครับชนะสี่แล้วก็แพ้สองแต่ว่าจุดอ่อนนะครับของทีมเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับคือการเล่นเกมเยือนที่ไม่ค่อยดีนะครับเล่นเกมเยือนหกนัดล่าสุดแพ้รวดมาหกนัดติดต่อกันแล้วนะครับสถิติการเจอกันในคู่นี้นะครับหกนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเชฟยูนะครับจะเหนือกว่าชนะไปห้าดาร์บี้นะครับชนะแค่หนึ่งนัดล่าสุดที่พบกันเป็นของกลางปีที่แล้วนะครับเป็นเกมอุ่นเครื่องเชฟยูนะครับชนะดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับได้ที่บ้านนะครับยิงขาดเลยที่ สามหนึ่ง นะครับนัดนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งเชฟยูนะครับจะได้เล่นในบ้านเชฟยูเองนะครับก็มีสถิติที่ค่อนข้างดีนะครับในการเล่นในบ้านสี่นัดล่าสุดที่ดาร์บี้เคาน์ตี้มาเยือนที่บ้านเชฟยูนะครับเชฟยูนะครับชนะรวดทั้งสี่นัดติดต่อกันเลยนะครับเชฟยูนะครับมีสถิติที่ค่อนข้างดีนะครับในการเล่นในบ้านและรับมือกับดาร์บี้เคาน์ตี้ในฤดูกาลนี้นะครับทั้งคู่นะครับออกสตาร์ทกันไปแล้วนะครับคนละห้านัดด้วยกันนะครับซึ่งทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟยูเองนะครับเตะไปแล้วทั้งหมดห้านัดมีชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครนะครับยิงแปดเสียสามยิงเยอะเสียน้อยนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเตะไปแล้วทั้งหมดห้านัดนะครับมีชนะสามเหมือนกันนะครับแต่แพ้สองยิงแปดเสียหกนะครับยิงเยอะนะครับแต่ก็เสียเยอะเล่นในบ้านทำผลงานได้ดีนะครับแต่ถ้าเล่นเกมเยือนก็แย่ไปเลยนะครับเตะเกมเยือนไปแล้วทั้งหมดสองนัดแพ้ทั้งสองนัดเลยนะครับยิงสามเสียหกประตูวันนี้มาเจอกันนะครับภาพรวมนะครับถ้าเมื่อเทียบฟอร์มกันแล้วเจ้าบ้านเชฟยูนะครับจะดูดีกว่าสถิติการเจอกันเจ้าบ้านเชฟยูนะครับก็เหนือกว่านะครับและมาตรฐานทีมก็ดีกว่าเพราะว่าฤดูกาลที่แล้วนะครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกชั้นลงมาในเรื่องของตัวผู้เล่นและมาตรฐานทีมยังไงก็ดูดีกว่าดาร์บี้ที่เพิ่งขึ้นชั้นขึ้นมาจากลีกวันนะครับและเชฟยูเองนะครับนัดล่าสุดนะครับที่เล่นในบ้านเนี่ยชนะวัตฟอร์ดได้นะครับที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่กลับกันนะครับดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับในฤดูกาลนี้นะครับไปเจอวัตฟอร์ดมาแล้วนะครับก็ยังแพ้วัตฟอร์ดอยู่เลยนะครับที่สองประตูต่อหนึ่งดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับเก่งในเรื่องของการเล่นในบ้านนะครับถ้าเล่นเกมเยือนก็ฟอร์มแย่ไปเลยแพ้เกมเยือนมาหกนัดติดต่อกันวันนี้มาเจอกันนะครับมาเจอกับทีมที่เหนือกว่าอย่างเชฟยูนะครับเจ้าบ้านเชฟยูนะครับจะดูดีกว่านะครับดูน่าเชียร์มากกว่า ราคานะครับก็จะเป็นทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟยูนะครับที่เป็นต่อกว่า ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านเชฟยูนะครับจะเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเป็นน้ำ หนึ่งจุดแปด ซึ่งเป็นราคาที่น่าเชียร์มากนะครับเล่นในบ้านเหนือกว่านะครับหนึ่งเม็ดมีแน่นะครับและด้วยเม็ดสองกินเต็มนะครับจัดไปครับทีเด็ดบอลเต็งในวันนี้นะครับเชียร์ไปทางฝั่งเจ้าบ้านเชฟยูไปได้เลยที่ราคาครึ่งควบลูก สำหรับนี้นะครับผมก็จะวิเคราะห์บอลเต็งนะครับไว้ทั้งหมดอยู่หนึ่งคู่นี้แล้วกัน ถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับ ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ